สวัสดี เอฟ ซี แฟนเพจตะกร้อโนเนมนะครับแล้วก็ เอฟ ซี ทาง YouTube ตะกร้อโนเนม ชาแนล นะครับ วันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ ศุกร์สิ้นเดือน มกรานะครับ ขออภัยนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เราอยู่กันที่สนามโชคชัยสี่นะครับ ซอยหก นะครับ หรือว่าสังคมสงเคราะห์แยก สามสิบห้า นะครับ เหลี่ยมนี้นะครับเป็นพี่แก้วข้ามฟรีกับชิดภูพานนะครับ ชิดภูพานนี่ต่อ สองหนึ่ง นะครับ เกมเสิร์ฟนะครับ ชิดภูพานได้เสิร์ฟ ศูนย์ต่อศูนย์นะครับ ไล่ไปที่พี่แก้วก็เปิดหัวแตกเลยนะครับ จะปล่อยอีกหรือเปล่าครับแมตช์ที่แล้วเนี่ยพลิกแพ้นะครับ ชิดภูพานนะครับ หนึ่งต่อศูนย์ครับ เปิดหัวครับดูทัวร์ ไหลครับเกมข้ามฟรีของพี่แก้วครับ หยอดนะครับ เอาครับล้นไปครับ ยกมาดีครับทัวร์หยอด นี่ครับอยู่ที่การป้อนเกมนะครับป้อนมาหน้าเน็ตก็เลือกได้นะครับ ยืนคนเดียวนะครับ ลองดูกันยาวๆนะครับ ขึ้นสิบเอ็ดก่อนไม่เกมครับเม็ดที่แล้วนะครับ ชิดภูพานครับ เสิร์ฟมาครับเปิดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เอาครับแก้วเปิดได้ ล้นมาครับดีนะครับ เอาครับราคาอยู่ฝั่งสองนะครับ หนึ่งเท่ากัน ตีขาซ้ายครับเอาครับหมุนครับจะเตะหรือเปล่าครับ ไปไหนครับชิดภูพา ถอดเสื้อแล้วครับเอาครับ สองต่อหนึ่งนะครับ หยอดหน้าขวาครับ ไปล้นอีกแล้วนะครับ ตัวไหลมา เอา ครับ ขิดซ้ายขิดขวานะครับ พี่อย่าบังผมพี่ แบบหยอดมาครับชิดภูพาน เกี่ยวไปครับไม่ผ่านทัวร์ครับแบบนี้ ไหลมาสวยครับ เอาตัวยกเขาเหนียวแน่นนะครับ ลูกไม่จ่อเน็ตนี่ทำไม่ลงนะครับ
เหลืออีก ร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบพอทุนพอดี ขาดทุนอีกร้อยสี่สิบเดี๋ยวไอ้ซื้อให้หรอก
สี่ต่อหนึ่ง เดี๋ยวนะครับ
ร้อยสี่สิบอ่ะเอามาร้อยสี่สิบเลย โมแมนตัวเอามาร้อยสี่สิบไอ้เรียกเบียร์สามขวดหรอ บ่ไอ้มีเงินพันหนึ่ง ไอ้มีเงินพันหนึ่งนี่ไอ้ขาดทุนอยู่นี่
สี่ต่อหนึ่งครับ
ตัวเติมมาร้อยสี่สิบไอ้เรียกเบียร์ตัวสามขวดเลย
เอาลากหัวไปสามดอกครับ
สองขวดเจ้งใหญ่เนี่ยว่าเติมมาร้อยสี่สิบนี่
กลับแล้ว เอาครับ
ไอ้ไอ้มีอยู่เงินพันหนึ่ง ตัวเติมมาร้อยร้อยสี่สิบบาทนี่ไอ้สิเลี้ยงเบียร์ตัวสามขวดจบบ่
เปลี่ยนเสิร์ฟ หนึ่งต่อสี่นะครับ เสิร์ฟหยอดครับทัวร์
เออ
ไหลมาได้ครับ
เอาเกมโม่เรื่องอีกแล้ว
หยอดซ้ายหยอดขวาดีนะครับ
รถลมมาก ไปเป็น จะเป็นจะนี่โอ้
สี่ต่อหนึ่งนะครับโอ้โหหลงลูกเสิร์ฟด้วยครับ โอ้ห้าต่อหนึ่งครับ มาดีครับวันนี้ลูกเสิร์ฟลูกทำครับ เกมยกฝั่งโน้นครับ ห้าต่อหนึ่งครับ หน้าขวาอีกแล้วครับ ลากเข้าไปชิด ตีหัวครับ
เบียร์ไอ้ยังเหลืออยู่นี่แหม่ เออไอ้ เอากินก่อน กินก่อนเดี๋ยวไอ้สิให้
หนึ่งต่อห้านะครับ
บ่ยากหรอกเบิ่งเสียเกมอยู่
อ๋อลูกเสิร์ฟครับยังอยู่ครับชัวร์ โอ้โหเกมเสิร์ฟครับ
มันมันไปไออาจารย์อยู่บอก ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
ยังเจาะไม่เข้าครับ เปลี่ยนส่งครับ
ไป
พี่แก้วเสิร์ฟครับ ห้าต่อหนึ่ง มาหน้าซ้ายครับชิดภูพานหมุนเตรียมจะซันแบ็กครับลูกไม่เข้าต้องหยอด เปลี่ยนส่งนะครับ ห้าต่อหนึ่ง เอาครับโอ้โหพลิกเน็ตครับได้แต้มครับ สองต่อห้านะครับ เสิร์ฟต่อครับ สองต่อห้า ไปครับเปิดด้วยหัวไปหลังนะครับ สามต่อห้านะครับ ไปอีกครับเปิดอีกแล้วครับ ไหลมาสวยครับ โอ้หยอดครับตรงนี้ ห้าต่อสามครับ ตัดหยอดครับ โอ้โหเกือบไปแล้วครับ สามต่อห้านะครับ ออกข้างนะครับ แก้วเสิร์ฟครับ ห้าต่อสาม โอ้ลงเยอะเลยครับ เปลี่ยนฝั่งนะครับชิดภูพานขอเปลี่ยนฝั่งนะครับ โดนนำอยู่หกต่อสามนะครับ ฝั่งนี้สองคนนะครับ เสิร์ฟคนเดียวข้ามคนเดียวนะครับเอาครับชิดหันหมุนซันแบ็กแล้วครับไม่ทำ
ซ้ำเปิดสวยแท่งเลยนี่
สามต่อหกนะ มาครับทัวร์ ไหลไปหม่งข้ามหัวครับ
เอางี้ถ้าจะใครจะจีบเดี่ยวกับพี่แก้วให้แกออกมาจากสนามก่อน แก้วเหลี่ยมรอเต็มเลยทีนี้
หกต่อสามนะครับ ขึ้นทันแล้วครับ โอ้ไม่ข้ามครับ เจ็ดต่อสาม เอาครับชิด ลากเข้ามา โอ้โห โมเดลไปเปลี่ยนเหลี่ยมครับลูกตกก่อนครับ พี่แก้วได้แต้มนะครับ
ไม่มีเหลี่ยมแล้วนะเราต้องกลับมานอกอย่างเดียว
แปดต่อสามครับ เรียนส่งนะครับ สามต่อแปดนะครับ กัดหยอดครับ เปิดสวยครับ ตัวไหลไปดีครับลูกนี้ หยอดลูกนี้ชิด ล้นมา เอาครับเก็บได้ครับชิด ขยับแต้มครับชิดภูพานครับ
เฮ้ยเฮ้ยมันขึ้นมาได้เลย ลองไว้ลองไว้
สี่ต่อแปดครับ เปิดด้วยหัวครับพี่แก้ว ทัวร์ยกสวยครับ เอาครับสวน อือหือ เปลี่ยนส่งนะครับ แปดต่อสี่ไล่เส้นครับโอ้โหอามุดหัวครับ โอ้ลูกเสิร์ฟดีเหมือนกันครับพี่แก้วครับ เก้าต่อสี่นะครับ ไล่เส้นนี้ครับ ลากเข้ามาครับ เปลี่ยนส่งนะครับ สี่ต่อเก้าครับ มาหน้าขวาทัวร์ครับ ยังยกหลังเท้าได้ครับ มาครับชิดลั่นมาครับ
เดี๋ยวกับเจ้าล่ะ ตอนที่หลังเจ้าก็พี่ชิดอ่ะ
ต้องเสิร์ฟเอสเท่านั้นครับตอนนี้เกมเสิร์ฟของชิดภูพานครับ ลูกทำเอาไม่ลงครับ เก้าต่อสี่ครับดูวิแก้วเสิร์ฟกินนี่ต่างหาก สิบต่อสี่ครับ ห่างไปเรื่อยๆครับโอ้ยเสิร์ฟยอดีครับชิดภูพานเอามาได้ไหม ออกอีกครับโอ้โหสิบเอ็ดต่อสี่ครับ
กลายเป็นผมเทดีไปเฉยเลยโอ้
พี่แก้วครับน่าจะเหนื่อยน้อยกว่าแมตช์ที่แล้วครับ แต้มเดียวเกมครับสิบเอ็ดต่อสี่โอ้โหเสิร์ฟดูครับ เอาเปลี่ยนส่งครับยังไม่เกมครับ สี่ต่อสิบเอ็ดนะครับ เกมเสิร์ฟครับ มาทัวร์เป็นซ้ายพอดีครับ ดูครับ สิบเอ็ดต่อสี่ ยังไงครับเซ ไม่ทันครับสิบสองต่อสี่ครับแมตช์นี้ครับชิดภูพานแพ้อีกครั้งครับ แมตช์นี้แต้มขาดเลยครับสิบสองต่อสี่แต้มนะครับโอ้โห เอาละครับตัดคลิปไปก่อนครับผม